การสู้รบนะคะยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ว่าล่าสุดกองกำลังชาวเคิร์ดนะคะได้เปิดเผยว่านักรบ IS ที่กำลังบุกเมืองโคบานีที่อยู่ทางตอนเหนือของซีเรียนั้นตอนนี้เริ่มถอยร่นออกจากทุกพื้นที่ของเมืองแล้วค่ะหลังจากสหรัฐและชาติพันธมิตรนั้นได้โจมตีทางอากาศอย่างหนักเมื่อวานนี้ค่ะ สำนักข่าว BBC รายงานบทสัมภาษณ์ของบาฮารินแคนดาวผู้บัญชาการหญิงแห่งกองกำลังชาวเคิร์ดโดยยอมรับว่าปฏิบัติการทางอากาศของสหรัฐและพันธมิตรได้สร้างความเสียหายอย่างมากต่อกองกำลัง IS ที่ก่อนหน้านี้สามารถเข้ายึดพื้นที่ในเมืองโคบานีได้กว่า40%ค่ะแต่ว่าต้องมีการปรับกำลังถอยออกจากเมืองหลังจากถูกโจมตีด้วยระเบิดอย่างหนักโดยนักรบเคิร์ดนั้นได้พลิกสถานการณ์สู้รบขึ้นมาเป็นฝ่ายได้เปรียบและคาดว่าภายในวัน2วันนี้จะสามารถยึดพื้นที่ในเมืองคืนจาก IS ได้หมดแม้ว่าในบางพื้นที่นั้นจะยังมีการยิงปะทะกันอยู่นอกจากนี้กองกำลังสตรีชาวเคิร์ดได้กล่าวว่าได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธกำลังพลและเสบียงอาหารแต่ไม่ได้เปิดเผยค่ะว่าได้รับมาจากแหล่งใดสถานการณ์การถอยร่นของกลุ่ม IS นั้นไปสอดคล้องกับที่พลเรือตรีจอห์นเคอร์บี้โฆษกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนออกมาแถลงปฏิบัติการโจมตีทางอากาศครั้งล่าสุดของสหรัฐและพันธมิตรในเมืองโคบานีเมื่อวานนี้โดยระบุว่าสามารถสังหารนักรบ IS ได้หลายร้อยศพซึ่งเป็นการสกัดการรุกคืบของกลุ่ม IS นอกจากนี้มีรายงานนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ IS บุกยึดเมืองโคบานีแล้วมากกว่า600คนค่ะ